สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ก็มาอยู่ในสวนคือเก่าเนาะค่ะ อากาศมื้อนี้ก็ร้อนคือเก่า เด็กๆก็นอนสบายแน่ ระบายความร้อนเขาก็คือเทน้ำใส่พื้นพี่น้อง เอาน้ำใส่กะละมังมาเขาบ่ลงดอกมาลาดมาบ่เคยอาบน้ำพี่น้อง อาบก็คือตามห้วยตามสระของหันแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องอาบให้เนาะ มาเลี้ยงแบบธรรมชาติง่ายๆบ้านๆพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ให้ขาดน้ำ เพราะว่าสำคัญ สำหรับต้นนาคพี่น้องนี่ อันนี้ปลูกเมื่อวาน Yaisom มามาปลูกเมื่อวานนี้ ปักชำด้วยยอด เป็นอย่างจังปักชำด้วยยอด ตอนแรกกับปักชำบ่เคยได้ผลพี่น้องบังเอิญต้นที่ Yaisom เคยถ่ายลงคลิปเนาะ หอยกัดยอดเขาพี่น้อง ยอดก็ตกลงในกระถางบอนสี Yaisom ก็เลยเกิดรากเกิดต้นขึ้นมา Yaisom ก็เพาะชำลงกระถางไว้ และอีกยอด Yaisom ก็ตัด แล้วก็ชำลงถุงดำ ตัดยอดเกือบอ่อนพี่น้องเอ้ย ติดง่าย ติดเร็ว อันนี้คือต้นนาคนะคะขุดหลุมใหญ่เลยพี่น้อง Yaisom บ่แม่น Yaisom ลูกชายขุดให้ หลุมเดียวเลยนี่เห็ดหลุมใหญ่ๆเอาลงเอาลงสองต้นพี่น้อง เอามาปลูกไว้ในสวนกะเมื่อยๆมากก็สิได้เห็นต้นไม้ต้นตอกสวยงามนะ เฮาเมื่อยเฮาก็สิได้ผ่อนคลายลง ไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้คือต้นนาคอยู่ในกลุ่มของสามกษัตริย์เนาะพี่น้อง นี่ ปลูกกับแบบนี้แล้วเอาดินก้อนใหญ่ๆก็มากันไก่ไว้ในระดับหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ในข้างโพนกอไผ่พี่น้อง โพนไม้สร้างไพร Yaisom เอามาปลูกไว้พี่น้องสวนเฮา มีหยังก็เอามาปลูกอันนี้เฮาขยายเองเนาะค่ะบ่ได้ซื้อพี่น้อง เพราะว่ามีนานแล้วก็เก็บไว้ในบ้านเนาะ เฮาก็มาปลูกไว้ในสวนเพื่อความสวยงามนำพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปทางใดสิเห็นแต่ต้นไม้เยอะ ให้มันมีต้นไม้งามๆเนี่ยแม่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สมุนไพร ต้นส้มชื่น หรือว่าต้นเคยตายแม่ยายปลูก ก็รอดทุกต้นพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ ดีคัก เพราะว่าเจอแดด แดดแห้งคักเนาะค่ะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพกันหน่อยเด้อ แดดแห้งหลายก็เข้าห่มเข้าเงาเนี่ยพี่น้องเอ้ย น้ำมะพร้าวบ่เคยขาด Yaisom ก็กิน อันนี้มาปลูกในมื้อนี้พี่น้องต้นไม้แย่ๆนี่ หรือว่าเทวบุตรเนาะ ซองกระถางพี่น้อง Yaisom มาปลูก ข้างโพนกอไผ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกชายขุดหลุมให้ ปุ๋ยก็เอาขี้หมูคือเก่าแล้วก็ใบไผ่ข้างๆเนาะ มาผสมปนเปกัน อันนี้ก็ต้นเอื้องพี่น้อง ภาษาบ้านๆเนาะ ต้นเอื้องเก็บไว้นี่แหละค่ะ เป็นสมุนไพรคือกันนี่ เอาออกยากพี่น้อง กระถางน้อย Yaisom ก็เลยสิเอาลงดินเนาะ เพราะว่าต่อไปกอก็สิใหญ่ขึ้น รู้สึกว่าแทงหน่อดีอยู่พี่น้องเลย เบิ่งนึกว่ามีตะลากเลย หาดินบ่อยากเจอเนาะค่ะ อันนี้คือต้นไม้แย่ๆ ของบ้านไร่ส่งมาให้พี่น้อง บ้านไร่วังพยอม พื้นที่เพิ่นก็กว้างขวางเนาะค่ะ ปลูกไม้สมุนไพร ไม้ มงคล หลากหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็ เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่สวนคุณตาเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็มีความอดทนสูงพี่น้องขยันทำมาหากิน ปลูกไว้ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปก็ให้มีความเขียวขจีสวยงาม ดีกว่าเห็นแต่ต้นไม้เนาะค่ะ อันนี้ก็ ดอนผักพิง แถวต้นม่วง มานั่งผักนั่งเซาฮ้อน ลูกน้องก็มาเช่าน้ำกันพี่น้อง มากะเวลาฮ้อนหลายเฮากะ เอาไปลงสระน้ำพี่น้อง คลายร้อน ก้อนดินใหญ่ๆก็มารอบ กันไก่ไปน้ำ อยู่ในกระถางน้อยๆก็เลยอัดๆกันอยู่พี่น้องเอ้ยรากก็เต็ม ปลูกง่ายๆเนาะค่ะ รอเบิ่งเด้อว่าสิกอใหญ่เลยแตกหน่อดีบ่มาปลูกไว้ในสวนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมีหยังก็เอามาปลูกเรื่อยๆก็ติดตามรับชมให้กำลังใจด้วยนะคะ